เอามื้อนี้พามาเหลาตอกพี่น้อง เหลาตอกสานกะต่า
การลอกมันหายไปเลยวะ
หลังจากที่เราสั่งขากล้องมาใหม่พี่น้อง มีขากล้องแล้วก็มาเหลาตอก
ที่คานนำมาเนี่ย
บางหันไปถ่ายแต่ผู้อื่น
ไป อาจจะไปทำกับข้าว
มื้อนี้สิเหลาตอกสานกะต่า พี่น้องที่สนใจอยากเบิ่งกะต่ากะกะต่ากะม่องกะกดติดตามไว้เด้อพี่น้องเด้อ <coughs> เหลาตอกแล้วก็สิก่อกะต่าให้พี่น้องเบิ่ง คลิปต่อไปอาจสิเป็นก่อกะต่าให้เบิ่ง มื้อนี้กะต่ากะม่องเฮาเป็นกะต่าลายขัดธรรมดาเด้อพี่น้องสิเฮ็ดกะต่าลายขัดธรรมดา เพราะว่าตอกเฮาจักทั้งแข้งไว้แล้ว เฮ็ดตอกทั้งแข้ง กะต่าลายอันสามที่เฮาสานให้พี่น้องเบิ่งคลิปก่อนโดยที่บ่ได้ตั้งใจว่าสิสาน สิสานของแล้วมันเลยเป็นกะต่า ก็เอาให้พี่น้องเบิ่งไปคลิปก่อนๆพุ่นน่ะแต่ว่าคลิปนี้สิเป็นกะต่าลายขัดเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งกะต่าลายขัดกะต่ากะม่องที่เฮาเคยสานให้พี่น้องเบิ่งไม้ตอกเฮาก็จักไว้โดนแล้วล่ะจนแห้งแล้วล่ะไม้ก็ได้เฮาจักไว้โดนๆนี่เวลาเฮามาเหลามันสิง่ายเด้อพี่น้องจักไว้จนมันแห้งพุ่นน่ะตากแดดให้มันแห้งก็ได้หรือเอาไว้จักแล้วเอาไว้ห่มก็ได้บ่ให้มันถูกฝนมันจั่งแห้งดอกคันมันแห้งแล้วเฮามาเหลามันสิเหลาง่ายเหลาม่อนบัดยามเฮาสิสานเฮาก็เอาไปแช่น้ำคืนก็ได้บ่แช่ก็บ่เป็นหยังตอกสานมันบ่ค่อยบ่ค่อยหักดอกตอกสานบ่คือตอกซั่งเพราะว่าตอกสานนี่มันสานเป็นแนวนอนโค้งๆกว้างๆไปแต่ว่าคันตอกซั่งนี่มันตอนเราปลุกแจปลุกก้นมันนี่ล่ะมันสิหักก็หักตอนนั้นล่ะมันก็บ่คือตอกซั่งที่เป็นตอกติ๋วเป็นตอกซั่งที่เป็นตอกติ๋วแท้ เฮ็ดจั่งใดมันก็บ่หักดอก อันนี้มันสิเป็นตอกทางแข้งเพราะว่ามันเป็นกะต่าธรรมดากะต่ากะม่องธรรมดา แต่ว่าก็ตอกติวก็เฮ็ดได้คือกัน ตอกติวก็เฮ็ดอยู่ เพิ่นก็เฮ็ดคือกันหั้นล่ะ แต่ว่ามันได้จักเป็นอันตอกอันนั้นไว้ละ มันได้จักเป็นตอกทางแข้งไว้แล้วตอกซั่งมัน เดี๋ยวโอกาสต่อไปคันมีได้ไปเอาไม้มาแล้วก็สิ คันพี่น้องอยากเบิ่งก็สิเอาเฮ็ดให้เบิ่งตอกทางติว ตอกคันเราจักไว้ให้มันแห้งนี่มันสิเหลาง่าย แล้วมันรู้จักแข็งจักอ่อน เราสิเอาอ่อนเอาแข็งมันก็สิรู้จัก คันเราเหลาไม้ตอกดิบๆนี่จักแล้วไม้ดิบๆจักโลดแล้วเหลาโลดหั้น เวลาเราเหลานี่มันอ่อนดีอยู่ แต่ว่าคันมันแห้งแล้วบ่รู้จัก มันบางเทื่อก็แข็งโพดบางเทื่อก็อ่อนโพด เพราะฉะนั้นคันผู้ใดนั่นก็มือใหม่ก็แนะนำให้จัก จักไว้มันแห้งจักสองสามมื้อค่อยมาเหลา แห้งดีๆพู้นล่ะ คันแห้งบ่ดีก็เหนียวหนึบก็เหลายากอีกล่ะ เอาอันนี้ก็มื้อนี้ก็เอาวิธีเหลาตอกนี่ล่ะให้เบิ่ง เหลาตอกให้พี่น้องเบิ่ง ต่อไปก็อาจสิเป็นตอนก่อก้นไปซี้ล่ะ ก็ให้พี่น้องกดติดตามไว้ มันสิได้รู้จักว่ามันคลิปต่อไปเราสิเฮ็ดหยัง สำหรับคลิปนี้ก็ให้เบิ่งส่ำนี้ซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อ คลิปหน้าก็ว่ากันใหม่ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ